อ่ะพอใจยังพอใจถือกระเป๋าให้หน่อยเร็วเร็วจะลงไปเอาผ้าซักแล้วพี่เพลิน ไม่กินใช่ไหมข้าวกินไหมข้าวอ่ะข่มจัง เออ ยังไงก็รักแหละมาเอาถือมา เอาไปรอนะแม่เอาตะกร้าผ้าก่อนนะไปรอตรงบันไดนะ ขอตะกร้าผ้าก่อน ไปเก่ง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 โอ้ยเก่งเก่งค่อยๆลงนะโอ้ยลูกสาวคนเก่ง เมื่อกี้ยังว่ามันดึบอยู่เลย <laughs> เอาไป อากาศเย็น19องศาไปจิ๋วจิ๋วหนาวไหม จิ๋วหนาวเปล่า อ่ะพี่เพร์ลกระเป๋ามาน่ะแล้วปล่อยให้น้องอะนะ เออไปขึ้นรถมาเร็วอึ๊บอึ๊บ ไปเร็วเร็วเร็วพี่เพร์ลถอยน้องก่อนอ่ะจิ๋วโชว์ไปขึ้นรถอึ๊บเร็วโดดจ้ำ
ไปขึ้น
ไป ไม่ได้แล้วป้าเอาทำยังไง
เอาโดด
โดดไหวป่ะ ไม่ไหวแล้วป้าขาลูกไม่ดี เทคว้าว good girl เก่งมากนั่งลงนั่งลงนั่งคอยเลยไม่ต้องโดดลงนะอย่าแม่อุ้มลงไม่ต้องโดดลง เข้าใจป่ะ ห้ามโดดลงนะ no no หยุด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 อย่าให้ป้าอุ้มลง เอาไงปิดประตูแล้วนะ ปิดประตูแล้วนะพี่เพลินไปป่ะไปกับน้องไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป ขึ้นไป แล้วแล้วขึ้นรถจิ๋วเอาพี่เพลินขึ้นด้วยเอาพี่เพลินขึ้นด้วยเร็ว เร็วพี่เพลินไปอึ๊บอึ๊บมาพี่เพลินมาพี่เพลินมาเอาพี่เพลินไปขึ้นรถ
พี่บอลขึ้นมา
เร็วอ้าวเฮ้ย
เห็นป่ะบอกแล้วมันจะข้ามไปหน้าเลย
มันไปนู่นแล้วมันข้ามไปข้างหน้าแล้ว
ขึ้นมา
พี่เพลินไม่ได้หรอกพี่เพลินเขาเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เขาทำไม่ได้ต้องยกเขาขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ ยกดีๆ โอ้ยเอาไป ไป
ตั้งลงสวยๆ
นั่งสวยๆ เดี๋ยวไม่ต้องไปใส่มัน
เนี่ย
เดี๋ยวเก็บเข้าตู้แล้วนั่นน่ะหมดแล้วคริสต์มาสน่ะ อ่ะ จิ๋วจิ๋วจิ๋วไปทำไมตรงนั้น พูดไปยันหน้าคนขับแล้วอะ
มันจะขับไปไหน
จะขับไปไหนมานี่ มานี่ เออทำไม เออดูมันดูมัน
มาดู
ดูดูดู
แล้วตีนเปิดอะไรวะเนี่ย
ดู ดูตีนจะเปิดอะไรก็ดำๆของปลานั่นแหละมันไปบุกเข้ามา เสร็จที่ป้าทำรถน้ำมันเครื่องอ่ะ เออคอยนะคอยดีๆนะพี่เพลิน พี่เพลิน โอ้ยหนอ
ไปยัง ไปยัง
ป่ะจิ๋วไปยัง
ปิดเลยนะ
ป่ะปิดประตูรถนะ ป่ะป่ะปิดประตูรถนะไป ไปปิดเลย เอาแล้วนะไปแล้วนะ อะลงมา ลงมาค่อยๆลงจิ๋วค่อยๆลง โอ้ย เอารางวัลนักแสดงเบื่อใครสั่งสอนใครสั่งสอนแม่นะสิแม่นะสิเอา อ่ะอุ้ยเย็นๆ เอาจิ๋วลูก คนละ2ชิ้น ไป ทำอะไรจิ๋ว ไปยุ่งกับซากรถป้าเขาจังเลยนี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวมันไปอีก จะรอน้อง อ่ะ ยังไง จะขึ้นกับแม่หรือจะรอน้อง งั้นแม่ไปก่อนนะ แม่จะต้องไปตากผ้า มา เอาไง เอาไง รอน้องเหรอ โห พี่สาวที่แสนดี อ่ะงั้นแม่ถือกระเป๋าไปเองนะ อ่ะแล้วยังไงวะ เอาถือก็ถือมา เอามา ขึ้นมา แม่ คุณโอ้ยอ่ะ มันยังไม่เสร็จมันอีกนานเลย แม่จะไปตากผ้า ไปกับแม่ไหม ไปกับแม่ไหม น่ะ พี่เพลิน งั้นแม่เอากระเป๋าไปเอง พี่เพลินก็รออยู่กับป๊า ไม่ต้อง ไม่ขึ้นกับแม่ก็ไม่ต้องถือ ยังไง จะขึ้นเปล่าขึ้นก็มา เออ เอา ไป เอาขึ้นกับแม่ก็ขึ้นมา เออ อยากจะขึ้นตัวป้อมเลย เห็นไหม เห็นไหมหน้าเชิดไปเลยอ่ะ เออ มันมีโทรศัพท์กับเป๋าตังไง ข้างในอ่ะ อ่ะไป พยายามมากเลยต้องให้ชิ้นใหญ่ๆแล้วเนี่ย ขนมเนี่ย ฮะ พยายามมากเลย ลูกสาวคนเก่ง อ่ะ อ่ะไปรอ อ่ะไปนั่งรอตรงนู้น โอ้ยวางตะกร้าผ้าก่อน อ่ะไป ไปนั่งรอก่อน เดี๋ยวแม่ เปิดแอร์ ละเมอเหรอ